Checklist 5 ข้อว่าก้าวข้ามผ่านการเป็นมือใหม่แล้วหรือยังรถก็ต้องอยู่ในเลนจะไม่เลื้อยไปเลื้อยมาหรือบานทะลุเลนสนใจคนอื่นเยอะเกินไปเยอะกว่าการบังคับรถของเรารู้สึก relax ใช้แรงเท่าที่จำเป็นไม่ได้เครียดมากดูเนียนๆตาไปกับคนอื่นเป็นตัวประกอบคันหนึ่งที่อยู่บนถนนกะระยะรถเราได้ค่อนข้างแม่นพอสมควรอ่านสถานการณ์ออกแล้วรู้คิวว่าคิวนี้เป็นของฉันคิวนี้เป็นของเธอปรับวงเลี้ยวตีวงเลี้ยวไปตามทางได้ค่อนข้างไหลลื่นจอดได้อย่างคล่องแคล่วไหมแล้วยังเป็นภาระอยู่หรือเปล่าผมจะเอา checklist นี้ประเมินแฟนของผมครับว่าก้าวข้ามผ่านความเป็นมือใหม่มาแล้วหรือยัง
คุณแม่ขับรถเป็นยังไง
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูสัญญาณบ่งบอกการเลิกเป็นมือใหม่นะครับ เพราะว่าหลายๆท่านที่ขับรถมาสักระยะหนึ่งแล้วครับแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าฉันยังไม่มั่นใจฉันไม่รู้เลยครับว่าตอนนี้ฉันอยู่ในสถานะไหนฉันได้ก้าวข้ามผ่านมือใหม่หรือยังจะออกไปใช้ชีวิตคนเดียวก็ไม่กล้าจะไปใช้ชีวิตบนถนนจะไปเดินทางไปตรงไหนก็ไม่กล้าไปรู้สึกไม่มั่นใจรู้สึกว่ากลัวความสามารถตัวเองครับ คลิปนี้ครับผมก็เลยทำ checklist ขึ้นมาให้ทุกท่านได้เช็คตามนะครับว่าเราสามารถทำตามหัวข้อต่างๆเหล่านี้ได้ไหมในแต่ละสถานการณ์ต่างๆเพราะว่าถ้าเราสามารถทำตามหัวข้อเหล่านี้ได้นะครับผมบอกได้เลยครับว่าทุกท่านเนี่ยก้าวข้ามผ่านการเป็นมือใหม่มาแล้ว แล้วถ้าท่านไหนที่ยังทำได้ไม่ครบนะครับเราก็สามารถรู้ตัวเองได้ครับว่าเราจะต้องเพิ่มหัวข้ออะไรเราจะต้องฝึกฝนหัวข้ออะไรเพื่อให้เราก้าวข้ามผ่านการเป็นมือใหม่ไปได้นะครับเอาละครับงั้นเรามาดูหัวข้อกันนะครับ ข้อที่ 1 พื้นฐาน ข้อนี้ครับมันจะอยู่ในทุกๆสถานการณ์อยู่ตลอดเวลาของการขับเลยนะครับไม่ว่าเราจะขับรถไปที่ไหนเวลาไหนก็ตามครับเริ่มจาก 1.1 ครับบังคับรถได้ดั่งใจหมายความว่าเราเนี่ยครับจะต้องกำหนดจุดให้รถเนี่ยไปตรงจุดนี้แล้วมันก็ไปในจุดที่เรากำหนดไว้ครับเช่นเราอยากขับอยู่ในเลนรถก็ต้องอยู่ในเลนอยากขับกลางเลนรถก็ต้องกลางเลนรถจะไม่เลื้อยไปเลื้อยมาหรือบานทะลุเลนหลุดออกเลนหลุดออกโค้งโดยที่เราไม่ได้ต้องการโดยที่เราไม่ได้บังคับโดยเด็ดขาดครับอันนี้เราสามารถประเมินตัวเองได้เลยไม่ว่าจะทางตรงทางโค้งลานจอดที่บ้านที่ไหนก็ตามรถจะต้องเชื่อเรารถจะต้องทำตามเราเราคือคนบังคับรถไม่ใช่รถบังคับเราครับ ถ้าทุกคนทำข้อนี้ได้ถือว่าได้ครับ 1.2 การรู้กฎ การรู้กฎนะครับหมายถึงว่าเราเนี่ยรู้กฎจราจร รู้กฎสถานที่นั้น มองเห็นเครื่องหมายจราจรชัดเจนไม่ว่าจะเป็นลูกศรเลนป้ายบอกทาง รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไง รู้ว่ากฎจราจรที่นี่เป็นแบบไหน เพราะว่าถ้าเราอ่านกฎจราจรไม่ออก เราไปในต่างสถานที่นะครับ บางทีเราจะไม่รู้ตัวเลยครับว่าเราจะต้องทำตัวอย่างไร ถ้าเรามองเห็นกฎจราจรนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเคยไปก่อนก็ได้ ถ้าเรามองเห็นถ้าเรารู้กฎนะครับ เราสามารถเดินทางไปที่ไหนก็ได้ครับ ถ้าเรารู้กฎแล้วเข้าใจกฎข้อนี้ทำได้ครับ 1.3 การโฟกัสครับ การโฟกัสครับเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดของการขับรถเลยครับ เพราะว่าถ้าเราโฟกัสไม่แม่น ถ้าเราไม่รู้หน้าที่ตัวเอง เราสนใจคนอื่นเยอะเกินไป เยอะกว่าการบังคับรถของเราครับ อันนี้จะขับยากและอันตรายมากๆเลยครับ เช่นมีรถอยู่ข้างๆ หรือมีรถสวนมาเราตกใจเขาเรามัวแต่มองเขา เราไม่ดูเลยว่ารถเราไปตรงไหนแล้ว มีรถสวนมาแล้วเราตกใจเขาเรานั่งนิ่งเกรงเราไม่เห็นเลยว่าเรามีทางที่สามารถใช้ได้ อันนี้ครับคือการโฟกัส ไม่ว่าสถานการณ์ไหนก็ตามครับ เราจำเป็นที่จะต้องโฟกัสการบังคับรถของเราต่อไปครับ เพราะว่าถ้าเราไม่สนใจไม่โฟกัสการบังคับรถของเราแล้ว ไม่มีใครมาสนใจบังคับเจ้านี่แล้วนะครับ เราต้องโฟกัสให้แม่นก่อนเราถึงจะขับรถได้ครับ ถ้าเราทำได้ข้อนี้ผ่านครับ 1.4 คาดการณ์อันตราย เวลาที่เราขับรถนะครับ มันก็อาจจะมีอันตรายที่สามารถเกิดขึ้นได้บ้างครับ เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องคาดเดาสิ่งเหล่านั้นได้ เช่น เขาจะออกมาไหม ถ้าเขาออกมาเราจะต้องทำอย่างไร หรือคันนี้เขาจะออกมาไหม หรือว่าเขาไม่ออกมาแน่ๆหรอกเขาเห็นเราแล้ว เราครับจำเป็นที่จะต้องอย่างรู้และคาดการมันไว้ล่วงหน้าได้ครับ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้เราขับไปเฉยๆ แล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเขาจะทำอย่างนั้น แต่เราไม่รู้ว่าเขาจะทำอย่างนั้น มันอาจจะเกิดอันตรายขึ้นมาได้ครับ เราจำเป็นที่จะต้องเดาและคาดการไว้ล่วงหน้าเพื่อที่เราครับจะได้แก้ไขสถานการณ์ทัน ถ้าเราพออ่านคนอื่นออกแล้ว แล้วเราพอเดาใจเขาได้ เดาในสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ อันนี้ข้อนี้ผ่านครับ 1.5 ขับสบาย ข้อนี้หมายถึงการที่เราขับรถครับ เราเนี่ยจะไม่ได้นั่งเกร็งเครียดอย่างนี้ตลอดเวลา ถ้าเราแบบนั่งจับพวงมาลัยเกร็งเครียดเหงื่อออกตลอดเวลา รู้สึกว่าตัวเรามันเกร็งตลอดปวดท้องมวนท้องปวดขาเกร็งท้อง อันนี้ครับยังไม่สบาย สบายก็คือรู้สึกรีแลกซ์ใช้แรงเท่าที่จำเป็นไม่ได้เครียดมาก มองทางมองกระจกมองรอบคัน พูดคุยกันฟังเพลง อะไรอย่างนี้ครับ พอที่จะทำได้ อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดเพลงอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องคุยกับใครแต่ว่าอย่างน้อยๆครับร่างกายเราให้เรารู้สึกรีแลกซ์กับมันได้บ้างในบางจังหวะในสถานการณ์ที่สบายๆครับไม่นั่งเครียดตลอดเวลาถ้าทำได้ถือว่าผ่านครับข้อ 2 การออกถนนใหญ่ ตั้งแต่ข้อนี้ไปครับจะเป็นสถานการณ์เป็นสถานที่ต่างๆนะครับเพื่อมาประเมินตัวเราว่าเราสามารถทำได้ไหมแต่ว่าพื้นฐานของเรานะครับก็จะต้องทำได้ดีเหมือนเดิมอยู่ครับสำหรับการออกถนนใหญ่ครับถ้าพื้นฐานข้อพื้นฐานเราได้แล้วนะครับสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับนั่นก็คือ 2.1 ทำตัวกลมกลืน การกลมกลืนครับหมายถึงว่าเราเนี่ยครับจะต้องดูเนียนๆตาไปกับคนอื่นไม่ได้ดูโดดเด่นขึ้นมาเราเนี่ยครับจะต้องดูเหมือนว่าเป็นตัวประกอบคันนึงที่อยู่บนถนนเราแค่ตามๆกันไปไม่ได้โดดเด่นขึ้นมาจากการกระทำแปลกๆหรือว่าแม้กระทั่งการใช้ความเร็วที่ไม่เหมาะสมกับเลนนั้นครับถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยคราวนี้มันจะเริ่มดูแปลกๆมันจะเริ่มดูไม่กลมกลืนและเราจะเด่นขึ้นมาบนท้องถนนครับแต่ว่าถ้าเรากลมกลืนได้นะครับนอกจากมันจะทำให้เราขับง่ายดูเนียนตาครับมันยังช่วยให้เราเนี่ยปลอดภัยแล้วก็ไม่เครียดด้วยครับถ้าเราสามารถกลมกลืนได้อันนี้ถือว่าผ่านครับ 2.2 การแซงและการเปลี่ยนเลนอย่างปลอดภัย ข้อนี้ครับหมายความว่าเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องอ่านจังหวะออกว่าจังหวะนี้ไปได้ไหมปลอดภัยหรือเปล่าไปอย่างไรแล้วก็ในเรื่องของการบังคับรถครับว่าเราเนี่ยจะบังคับรถไปในจุดที่ต้องการไปในสถานการณ์ที่ต้องการได้ไหมทำคนอื่นเดือดร้อนหรือเปล่าปาดหน้าเขาหรือเปล่ากลมกลืนหรือเปล่าใช้พื้นที่ที่มีคุ้มค่าหรือเปล่าเราเนี่ยครับจำเป็นที่จะต้องกลมกลืนแล้วก็ทำตัวเนียนๆปลอดภัยในจังหวะนี้ด้วยถ้าเราทำได้ข้อนี้ถือว่าผ่านครับสถานการณ์ที่3ทางแคบ ทางแคบครับก็เป็นเรื่องที่มือใหม่หลายๆท่านกลัวครับบางท่านอาจจะรู้สึกว่าขับบนถนนใหญ่ได้แต่พอจะเข้าจะออกบ้านหรือสถานที่ต่างๆพอมาเจอทางแคบแล้วขับไม่ได้เลยอันตรายขึ้นมาเลยหรือว่าจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนขับเลยถ้าเราจะก้าวข้ามผ่านมือใหม่ครับทางแคบเราจะต้องขับให้ได้โดยการประเมินมี2ข้อดังนี้ครับ 3.1 การกะระยะหมายความว่าเราเนี่ยครับจะต้องกะระยะรถเราได้ค่อนข้างแม่นพอสมควรแล้วเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่มีในแต่ละสถานการณ์ที่เราเจอครับเช่นเวลาเราเจอสถานการณ์นี้เราก็จะต้องประเมินได้ว่าจังหวะนี้ไปได้ไหมต้องหักออกเท่าไหร่ดีต้องหลบเขาเท่าไหร่ดีถึงจะพ้นถึงจะไปได้จังหวะนี้ไปไม่ได้ก็ต้องรอเพราะว่าถ้าเรายังกะระยะไม่ได้นะครับมันอาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดอันตรายทั้งต่อตัวเองและต่อผู้อื่นได้นะครับแต่ว่าถ้าเรารู้ระยะแล้วอ่านสถานการณ์ได้แล้วกะแม่นแล้วใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่าแล้วข้อนี้ถือว่าผ่านครับ 3.2 ดูจังหวะเป็น หมายความว่าเราเนี่ยครับจะต้องอ่านสถานการณ์ออกแล้วรู้คิวว่าคิวนี้เป็นของฉันคิวนี้เป็นของเธอจังหวะนี้ฉันไปก่อนจังหวะนี้เธอไปก่อนเราจำเป็นที่จะต้องอ่านออกครับเพราะว่าถ้าเรายังอ่านไม่ออกครับบางทีมันไม่ใช่แค่การที่เราเสียเวลาอยู่อย่างนั้นบางทีมันอาจจะทำให้สถานการณ์มันติดขัดยากกว่าเดิมหรือว่าบางทีมันอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อตัวเองและผู้อื่นได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเรามองออกนะครับว่าจังหวะนี้จังหวะนั้นของเธอของฉันแล้วเราใช้มันได้อย่างเหมาะสมง่ายๆสบายๆอันนี้ครับถือว่าผ่านครับ 4. การจอดรถ เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่บีบหัวใจใครหลายๆท่านมากเลยใช่ไหมครับเพราะว่าบางทีครับเราเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าฉันพอที่จะขับรถไปตามทางได้แล้วทำตัวกลมกลืนในซอยแคบในถนนใหญ่ได้แล้วแต่ว่าพอจะจอดรถทั้งทีเครียดกดดันทำไม่เป็นใช้เวลานานเกินเหงื่อแตกอันนี้ครับก็เลยทำให้หลายๆท่านเนี่ยไม่อยากที่จะขับรถข้อนี้ครับเราสามารถประเมินตัวเองได้เลยครับว่าเราเนี่ยจอดได้อย่างคล่องแคล่วไหมแล้วยังเป็นภาระอยู่หรือเปล่าคำว่าคล่องแคล่วนะครับหมายถึงว่าเราเนี่ยสามารถใช้จังหวะได้1 2 3 4อะไรอย่างนี้ได้ตามสถานการณ์ตามจังหวะได้ไม่มีปัญหาเลยครับแต่ว่าขอให้ที่เราขยับในแต่ละครั้งมันดีขึ้นมันคล่องแคล่วมันลื่นไหลนะครับส่วนในเรื่องของการเป็นภาระครับหมายความว่าเราเนี่ยขวางสถานการณ์นั้นนานเกินไปหรือเปล่าผมมีตัวอย่างครับเช่นเราอาจจะใช้4เทคก็จริงแต่ว่าเราเนี่ยถอยพ้นไม่ได้ขวางสถานการณ์นั้นตั้งแต่เทคที่1เทคที่2แล้วอันนี้ครับถือว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นภาระไม่ได้ขวางสถานการณ์ครับอีกกรณีหนึ่งครับเราเนี่ยบอกว่าเราใช้2เทคก็จริงแต่ว่ากว่าจะพ้นถนนนานเป็นนาทีอันนี้ครับก็ถือว่ายังไม่ผ่านครับแต่ว่าถ้าเรานะครับสามารถทำมันได้อย่างคล่องแคล่วแล้วรู้จังหวะการขยับรู้จังหวะการหลบสถานการณ์ครับอันนี้ครับถือว่าผ่านไม่เป็นภาระครับสถานการณ์ที่5ขึ้นห้าง เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่บีบหัวใจใครหลายๆท่านมากเลยครับเรื่องขึ้นห้างผมแบ่งเป็น2ข้อดังนี้ครับ 5.1 ต่อเนื่องไม่หยุดคาเนิน หมายความว่าเราเนี่ยครับจะต้องค่อยๆไหลลื่นอาจจะไม่ได้เร็วมากก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ได้ไปแล้วหยุดจอดคาเนินไปอีกจอดหยุดคาเนินหรือลงแล้วจอดหยุดคาเนินอันนี้ครับถือว่ายังไม่พร้อมเราอาจจะช้าไปก่อนได้ไม่ได้เซียนเหมือนมือเก๋าแต่ว่าไม่ได้ช้าเกินจนเป็นภาระค่อยๆไหลขึ้นได้อย่างต่อเนื่องอันนี้ครับถือว่าผ่าน 5.2 ตีวงเลี้ยว เราครับจำเป็นที่จะต้องมองทางประเมินวงเลี้ยวเลี้ยวไปตามทางได้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบต้องเลี้ยวล็อกพวงมาลัยคาไว้ตลอดทางนะครับ ไม่เป็นไร ขอแค่เราเนี่ยค่อยๆปรับวงเลี้ยวตีวงเลี้ยวไปตามทางได้ค่อนข้างไหลลื่น มันจะเอียงนิดเอียงหน่อยแล้วเราแก้ได้ อันนี้ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าถ้าเราไปติดๆขัดๆแล้วไปเลี้ยวเบียดนั่นเบียดนี่ อันนี้ครับยังไม่พร้อมขอแค่เราเนี่ยไปตามทางเอียงนิดแก้หน่อยได้ ไม่เป็นไรเลยครับ ถ้าทำได้ข้อนี้ถือว่าผ่านครับ อันนี้ก็คือ checklist 5 ข้อที่ทุกท่านสามารถติ๊กตามได้เลยครับว่าเราเนี่ยได้ก้าวข้ามผ่านมือใหม่มาแล้วหรือยัง หลังจากนี้ครับผมจะเอา checklist นี้ไปติ๊กประเมินแฟนของผมครับว่าแฟนของผมเนี่ยเขาได้ก้าวข้ามผ่านความเป็นมือใหม่มาแล้วหรือยัง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับไป
ก็ตรงไปเออ เดี๋ยว
พ่อขับหน้ากับรถ
ตรงไหนนะ
พ่ออยู่ข้างๆ
ซอยข้างซอยนั้นเออ
อ๋อใช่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 
เลยรถที่ออกมานั่น
ไม่ไปก็กับ
รถที่ออกมาตรง
พ่ออยู่ข้างๆ
ใช่ครับ
อืม
เอ๊ะ
ตึ๊ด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  ครั้งที่แล้วมารู้สึกว่า มาทางลัดทางไหนไม่รู้โผล่มาจากทางฝั่งอีกซอยหนึ่งอะ
อืม อืม ต้องเปิดกล้องไหม
เปิดกล้องไหม
เนี่ยอันเนี้ยใช้ไหม
ไม่ใช้
โอเค เลี้ยวขวาขึ้น
พอดูพอใช้แล้วเวียนหัว
อืม
เวียนหัวตามมาลายไง
อืม
กัปตันจำได้ไหมว่าที่นี่คือที่ไหนอะ
บับเบิ้ลแลนด์
เอ้าจำได้ด้วยเหรอ กัปตันจำได้ด้วยเหรอครับ
พ่อบับเบิ้ลแลนด์
ครับ
ใช่เหรอเหม็นอะไร
จ้าบับเบิ้ลแลนด์
เหม็นท่อ
อุ๊ยแต่มันก็เลี้ยวยากเหมือนกันนะเนี่ย
บับเบิ้ลแลนด์บาร์บีคิว
อืม
ไปครั้งที่แล้วไปยังไงวะจำไม่ได้ละ
บับเบิ้ลแลนด์
ก็ไปเลย
ไปเลยนะ
บาร์บีคิว
ครับ
บางเหมือนบางทีก็กลัวเหมือนกันนะเว้ยไม่เคยเอาเทสลามาที่นี่
อืม อืม
เคยเอามาแต่ CRV แล้วก็ มันเลี้ยวนี่เนาะใช่ป่าวะ
อืมตัวนี้
แม่งเหมือนตรงแหลมทองเลยตรงขวา
อืม
แต่รอยขูดเพียบเลยนะ
อืม ขูดกันเยอะ ไม่ค่อยตีวง
ไม่มันแต่มันก็ ถ้ามองช่วงจังหวะ ตีวงมันน้อยนะ
อืม
ถูกปะ
ถูก
ก็เนี่ย
อันนี้ที่ไหน
พอขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ต้องเลี้ยวเลยเนี่ย
พ่ออันนี้ที่ไหน
อันนี้ที่ห้างครับ
เนี่ยถ้าไม่ได้อยู่ขวาสุดนี่
ก็เบียดใน
เออ งงเหมือนกัน จำไม่ค่อยได้หรอก เนี่ยเหมือนแบบมันก็ต้องแบบไปตีวงกว้างๆอ่ะ
จะ เป็นหัว
อืม
ไม่งั้นก็
ครับ
เป็นหัว
เบียด
จ่ายพ่อก็เวียนหัว
โอ้กัปตันเวียนหัวแล้วลูก เอาคุณแม่ขับรถเวียนหัวเหรอครับ
อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปจอดนะ
คุณแม่ขับรถเวียนหัวเหรอนะ
สักหนึ่งช่อง
อุ้ย
ไม่เป็นไร
ชอบ
ช่องไหนก็ได้
ทำไมอ๋อไอ้นี่มันเปิด11 โมงป่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
อืมอืม ช่องไหนก็ได้หนึ่งช่อง
ช่องนี้ดีกว่า ชู รถโล่งไง
อืม
เอา พอโล่งไปก็ไม่ดีเนาะ
อืม
<laughs> ไม่มี reference โล่งเกินไป
ก็เป็น ก็เป็นทุกคน
คือถ้าไม่โล่งก็ยังโอเคไง สักคันก็ยังดี
อืม
แม่เป็นกับคนขับรถ
ใช
ขับรถ่ให้กัปตันนั่งลูก ตรงปะวะตรงนะ
ตรง เนี่ยดู
จึ้ง
สามารถดูเส้นตรงนี้ได้เห็นว่ามันจะสร้างเส้นขึ้นมาเห็นไหม อ่ะไปใส่เกียร์ดี กลับบ้าน
ตอนขึ้นยังไม่ยากเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้มันก็เลยกลัวว่าเอ๊ะน่าจะโดนซ้ายจะ
อืม ดูอันนี้เห็นนะเหลือ
เนี่ยตรงนี้ก็ยังต้องเวลาลงมาก็ยังกลัวว่าจะไปโดนคาน
อืม มันจะร้องก่อนมันไม่โดนก่อนหรอก
นั่งน่ากลัว <laughs> รู้สึกว่าตอนเอา
อืม
CRV มาลงได้เร็วกว่านี้
อืม
หรืออาจจะชินมือหรือเปล่า อันนี้มันเหมือนมันมองไม่เห็นทั้งซ้ายทั้งขวาเลยตอนลงอ่ะ
อืม อืม
อันนี้ลงยัง
สุดละ
สุดแล้วลงนี้ใช่ไหม
อืมสุดแล้วก็ออกวนซ้ายซ้าย เหลือ อืม เนี่ยเอาซ้าย ซ้ายเนี่ย อืมแล้วก็ซ้ายออก
ประกาศขายที่ น่าสนใจไหมล่ะ
อืมไป
หนึ่งไร่ หลังโลตัส อยู่บ้านหลังโลตัสตรงนี้ก็ดีเนาะเห็นไหมแปลงเนี้ย
อืม แล้วก็กลับรถ ไปวัดตันล้อมเลย
ไปทาง แยกแหละ
สุขุมวิทอ่ะ
ไม่หมายถึงเลี้ยวเข้าก่อนหรือไปติดไฟแดงเข้ากสิกร
ไปติดไฟแดง ไปติดไฟแดงวิ่งเข้าวัด เลยกสิกรติดไฟแดงวิ่งเข้าวัด
อ๋อ
พ่อก็ไปไหน
ไปกลับบ้านกันครับลูก
จะไปห้าง
เดี๋ยวไว้ให้คุณแม่พามาตอนมันเปิดแล้วโอเคไหมครับ ตอนนี้
ไม่มืดมืด
ใช่ตอนนี้มันยังมืดมืดอยู่โอเคไหมครับ กัปตันครับคุณแม่ขับรถเป็นยังไง
เป็นหัว
โอ้คุณแม่ขับรถเวียนหัว คุณแม่ขับดีไหม
ไม่ดี
ไม่ดีเลย
ใครขับดีอ่ะ
พ่อขับดี
โอ้โห
แม่ไม่ขับดี
โอ้หรอ
งั้นวันหลังแม่วันหลังกัปตันไปกับพ่อนะ รู้ป่ะให้พ่อไปส่งที่โรงเรียนนะ
เอา
เอา
ให้แม่ไปส่ง
โอเคให้คุณแม่ไปส่งทนเวียนหัวทนเอาเนาะ ทนเวียนหัวเอานิดหน่อยเนาะ
คนอุ้มเด็กข้ามถนน อันนี้คือ พาฉันช้าเลยป่ะ ว่าไหม
เกาะไปเลย
ไม่พ้น
ไม่พ้นจะไม่เป็นไรเหลือเยอะเหลือเยอะ ถอยมาได้ไม่โดนหรอก
พอแล้ว ไอ้คันขาวอะ มันแค่ถอยตูดนิดเดียว รถรุ่นอะไรนะสีดำ
ไปเถอะ ไม่ทันก็รอ
ไม่ก็บอกแล้วถ้าเจอป้าคนนี้ที่เขาคงไม่ทันหรอก เพราะดูกว่าจะ เอาขาลง
ว่างอยู่พอดีแหละ
เจอเยอะนะคนปีนไอ้เกาะกลาง แม่ แต่มันก็คงคิดอะเนาะว่า <laughs> ถ้ามันปล่อยมันก็คงยาว
มาให้คุณพ่อดูสิ
มือมันไปโดนอะดิ
ไม่ทำพ่อ
กัปตันขับ
เลนบีบนี้ยังไม่ค่อยน่ากังวลเท่าฝั่งนู้น เมื่อกี้ฝั่งนู้นเหมือนไม่เคยผ่านมา
การขับคิดว่าขับคันไหน ง่ายหรือสบาย มากกว่ากันระหว่างคันนี้กับ CRV
ถ้าขับตามถนนก็เทสลาสบายกว่าณตอนนี้นะ แต่ถ้าแบบเป็นเรื่องของแบบ ขึ้นห้างก็มันน่าจะความเคยชินมากกว่า
อืม
ว่าเคยชินคันไหนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจอดรถอะเหมือนกันไหม
อืมชอบจอดรถ CRV มากกว่า
ทำไมอะ
เทสลามันกด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันกดกระจกต่ำอ่ะ มันอาจจะดีสำหรับคนที่ชอบ
เอาเหรอ ถ้ามันปรับได้นะ
ก็นั่นไงก็จะอาจจะดีกับคนสำหรับ
อืม
ชอบดูเส้นไงแต่
อืม
มันรู้สึกว่ามันเห็นแต่ถนนข้างล่างแต่ไม่รู้ว่ามีใครยืนอยู่ข้างรถหรือเปล่า
อืม มันปรับได้ว่าจะให้ส่องหรือไม่ส่อง ไว้เดี๋ยวปรับให้
ก็เลยไม่ชอบถอยรถ
แต่เทสลามันมีเส้นนะมันช่วยไหมหรือไม่ได้ดู
ไม่ได้ดู
อืมดูกระจกเอา
ก็ ดูกระจกซ้ายขวามากกว่า
อ่า อืม
แต่คือเห็นเส้นได้แต่มันก็ต้องเห็น
ถนน
ถนนด้วย
อืม
มันกดต่ำไปมันก็ไม่รู้ว่าเราถอยไปโดนอะไรหรือเปล่า
อืมไว้เดี๋ยวตั้งให้ จงใจจะให้มาขับในซอยนี้ให้ดู
อืม ที่เนี่ยหมาเยอะชิบหายเลย
อืม
ไม่กล้าเอารถมาจอดแล้วเดินเลยอะ สมมุติว่าแบบซื้อของแล้วจะแบบ
อืม
จอดรถแล้วเดินลงมาซื้ออะ
ถ้าอย่างเงี้ย รู้ได้ยังไงว่าไปได้ไปไม่ได้ดูจากอะไร
อืม ไม่รู้สิ
กะเอา
กะเอา
กะอะไรกะจากหน้ารถเหรอหรือมอง
มันก็รถที่มันจอดอยู่
อืม
มันแทบจะไม่กินถนนมาแค่นิดเดียวอะเราก็ขยับไปกินเลนคนอื่น
อืม อืม
ก็นิดเดียวเหมือนกัน
อืมก็ดูตำแหน่งที่เราโดนขวางก่อนได้ไหม
ใช่ แต่ถ้าเขากินมาแบบครึ่งเลนแล้วเราก็ยังต้องขยับไปอีกฝั่งครึ่งเลนก็ต้องดูว่า
อืม
ถ้าเป็นมอไซค์อาจจะพ้นแต่ถ้าเป็นแบบรถพ่วงแบบเมื่อกี้อาจจะไม่พ้นก็ต้องรอให้มันไปก่อน
อืม อืม อืม
เนี่ยอย่างอันเนี้ยเห็นไหม
ซ้ายนะ เดี๋ยวซ้าย ดูทางอะเนาะ
รู้แล้ว
กลับมาแล้วครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัวอย่าง ทุกคนคิดว่าแฟนผมเนี่ยก้าวข้ามผ่านการเป็นมือใหม่แล้วหรือยังสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าผ่านในทุกข้อเลยครับเขาเนี่ยได้ก้าวข้ามผ่านการเป็นมือใหม่มาแล้วแหละสามารถเอาตัวรอดตามสถานการณ์ต่างๆได้ดีแต่ว่าในเรื่องของความนิ่มนวลเนี่ยเดี๋ยวผมให้เจ้าตัวเล็กตอบครับ
เป็นหัวเป็นหัวเป็นหัว
คุณแม่ขับรถเวียนหัว คุณแม่ขับดีไหม
ไม่ดี
ไม่ดีเลย
เอา ใครขับดีอ่ะ
พ่อขับดี
โอ้โห
แม่ไม่ขับดี
โอ้เหรอ
เหรอ
ก็นั่นแหละครับมันก็คือในเรื่องของสไตล์การขับครับคือผมเนี่ยไม่ได้ไปซีเรียสมากว่าเขาจะต้องขับดีขับเหมือนเซียนขับนิ่มนวลเพราะว่าถ้าไปด้วยกันผมขับอยู่แล้วก็มีแค่เจ้าตัวเล็กครับที่จะต้องไปกับคุณแม่เขาในบางจังหวะ สำหรับผมเนี่ยผมไม่ได้คาดหวังให้เขาเป็นเซียนเลยครับแค่เขาสามารถเอาตัวรอดได้ตามสถานการณ์ตามความจำเป็นที่มีก็พอแล้วครับขอให้เขาเนี่ยไปเก่งในเรื่องที่ผมไม่เก่งไปเติมเต็มในส่วนที่ผมเนี่ยไม่ถนัดได้เท่านั้นก็พอแล้วครับเรื่องการขับให้เก่งเนี่ยเดี๋ยวผมขับเองก็ได้ครับเนี่ยเราสามารถไปประเมินได้เลยแต่ว่าอาจจะไม่ต้องไปคาดหวังว่าเธอจะต้องเหมือนเซียนฉันจะต้องเหมือนเซียนครับแค่ติ๊กตามข้อได้พวกนี้ก็ถือว่าเราก้าวข้ามผ่านความเป็นมือใหม่มาแล้วครับเอาละครับและนี่ก็คือ checklist แล้วก็คือตัวอย่างครับก็หวังว่าทุกท่านคงได้ไอเดียได้ความมั่นใจได้หัวข้อในการประเมินเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเองได้เลยนะครับ เอาละครับงั้นคลิปนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณครับถ้าทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมแฟนและเจ้าตัวน้อยได้เหมือนเคยครับงั้นวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนครับขอให้ปลอดภัยสวัสดีครับ